แคน ดี้ค่าสติเป็นอะไรเอ่ย
เออใช่ใช่
เดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่งดี
Black Candy คนเดียว
รอ
ป๋า
รอก็ อีฉันซื้ออะไรแล้วอีฉันเพิ่มอะไรมาเยอะแยะ
ไฟผีด้วยควัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โลก น้ำนี่แหละ
มีนี่ด้วยอ่ะมันมีอะไรด้วยก็ไม่รู้มีเทียนแล้วซื้อเทียนมาทำไมวะ
Dirty Water Sink ผมต้อง
อันนี้เป็นอันนี้
เอาเถอะ
เป็นบ้านใช่ไหมไม่ใช่โรงเรียนใช่ไหม
เขา
อ๋อฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์หอมกลุ่นจากเตา
เดี๋ยวเนี่ยไม่เอาอันนี้เกมแม่งน่าเบื่อว่ะ เอา เทอร์โมมิเตอร์ไปได้กัน EMF ดีกว่า โชคเอาไปเลย เดี๋ยวเอากล้องไป
ซันราเทเลอร์
ตอบสนองเฉพาะกับคนที่อยู่คนเดียว
กูจะไม่อยู่คนเดียวนะจ๊ะ
ภารกิจมี
ดิฉันจะไม่อยู่คนเดียวนะคะ
อ๋อภารกิจมีถ่ายภาพน้ำสกปรก
วันนี้ น้ำสกปรกน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่อยากเข้าไปในบ้านเลยอ่ะมันเสียงแบบ
อ๋อ
น่ากลัวมากไปห้องครัวเป็นเพื่อนหน่อย
มีเทอร์โมมิเตอร์
ไปห้องครัวเป็น
แล้วก็มี smudge stick นะครับผม
โอ้ยไปห้องครัวเป็นเพื่อนหน่อย
ชื่ออะไรนะขออีกทีดิ
แซนดราเทเลอร์
ซันราเทเลอร์
เดอร์ ยาซ่า
ตอบสนองเฉพาะกับคนที่อยู่คนเดียว
โอ้ยกูจะไม่อยู่คนเดียว
เดอร์ ยาซ่า
แล้วก็จะ
น่ากลัว
เลือกเหยื่อที่เป็นเพศหญิงเป็นหลักครับ
ทำไมเป็นเราล่ะ เราจะโดนแดกก่อนไหม
ครับ ผมล้อเล่นครับไม่มีครับ
ไม่มีหรอ แป๊บหนึ่งนะนิน
แล้วนะเคย
วิ่ง
ไม่ยังไม่ไปยังไม่ไป
อ๋อ
ชั้น
ไม่
แต่
สองชั้นสองชั้นสอง
ไป ชั้นสองเหรออยู่ชั้นสองเหรอ
แม่แม่
ห้องนี้ใช่ไหม
อยู่ชั้นสองโอเค
อยู่
ไปเป็นเพื่อนเราเลย คุณเบนไปเป็นเพื่อนเราเลย
กำลัง ได้ครับกำลังเดินไป
มาเร็ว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 
มีเฟซ
น่ากลัวมาก อยู่ไหนกันเนี่ยลินอยู่ไหนกันลินอยู่ไหนกัน
เหรอ -10นะ
อ๋อ
ใส่ freezing temp ใส่
ตึกนี้เหรอ
freezing
ห้องนี้
freezing เหรอ
freezing โอเค
freezing ใส่
ใส่
freezing
ลองแบบไป
freezing freezing tournament หัวใจจะวายตายก่อนไหมอะเอาจริง นี่เคยเจอผีในห้องนี้ด้วยบอกเลยแล้วเป็นผี freezing อะคือแบบ หนาวฉันหนาวนะพี่ชาย ฉันโคตรหนาวเลยพี่ชาย
แซนดรา Taylor now I'm alone please answer me
อยู่คนเดียวไปเด้อ
ใช่ครับผมอยู่คนเดียว
ไม่เราจะไม่อยู่คนเดียวโอ้เราจะไม่อยู่คนเดียวเรากลัว แล้วทำไมหัวจุ่มอย่างนั้น อันนี้คือหัวจุ่มมากเดี๋ยวเราเอาไม้กางเขนไปด้วยอันหนึ่งแล้วก็เอาเกลือไหมต้องใช้เกลือปะ เราเจอห้องที่มี10องศาด้วยเทอร์โมมิเตอร์
Sandra give me a sign
เฮียโกสซิสติ๊กคืออะไรอ่ะถ้าเกิดจะหักคอให้ไปหักคอ เอ้ยตกใจเด้อใครปิดกระพริบไฟเด้อ ใครกระพริบไฟ ใครกระพริบไฟเดี๋ยวตีมือเลยนะ
ของ
Sandra Taylor
ใครกระพริบไฟเดี๋ยวตีมือเลยนะ ขอร้องใครกระพริบไฟเดี๋ยวทุบเลยนะทุบนะทุบนะ
ออฟแป๊บ
กลัว โคตรกลัว
โอเคมีกดออฟ
มี ghost orb เหรอเป็น ghost orb เหรอ
โอ้สวย
เป็น ghost orb ใช่ไหมจะได้ใส่ ghost orb ไปก่อน
งั้นแสดงว่าผมต้องไปอยู่ห้องนั้นคนเดียว
ห้องไหนไอห้องข้างบนเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับ
มาอยู่ก็ได้นะเดี๋ยว
สติก็ตอบ
มันหูหนาวมากอะ เดี๋ยวเรายืนรออยู่นะประตู อู้อู้อู้
เฮ้ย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  โอ้โหเข้าไปคนเดียวปั๊บมันแผงฤทธิ์เลยหาย
ไหน
ดึงเข้าไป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 
มันปิดไฟไม่พอ มันแห่ใส่ด้วย
จริงเหรอเมื่อกี้แค่ใส่เหรอ
เฮ้ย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 เสียง EMF ขึ้น5แล้ว
สามสามขีดสามขีดใจเย็น
3เหรออ๋อนึกว่า5
อืม
โอ้โหเอ้ย
ๆอายุเฮีย
ไม่มันไม่ตอบเพราะเราอยู่หลายคน โอเคเดี๋ยวเอาอีกรอบนึงผมไม่มีของอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวออก
ไม่เอาไม่เอา
เอาละพูดให้
no
ประตูด้วย
สัตว์เทเล่เรียกเลย
แซนด้าเทเลอร์
ไม่เรากลัว
แซนด้าเทเลอร์ แซนด้าเทเลอร์ เฮ้ย
เฮ้ย
แซนด้าเทเลอร์
ไอ้ก็มาว่ะ
ถูกแล้ว
Alone
พามพาม
แซนด้า I'm alone but not lonely
น่ากลัว
เลอร์ noob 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 แซนด้า noob ไป
งั้นแสดงว่าตรงนั้นมันต้องมีใครได้เอานี่มาป่ะไอ
ปิด ปิดไฟ
มันยังไม่ออกมามันยังไม่ออกมา
ปิดไฟให้หมด
ปิดไฟเลยครับเดี๋ยวจะกระพริบ
ปิดไฟหมดออกมา
เออเดี๋ยว
ดีกว่า คนไปทีละคนดีกว่าไปทีละคน
กัน ไม่เอาไม่เอา
มาแล้วเมื่อกี้หัวใจเต้นเมื่อกี้หัวใจเต้น
ไหนวะ
ถ่ายไม่ทัน ไม่เห็น
ไม่ ไม่ไหวกูเป็นคน
เทเลอร์
บอกเลยว่ากูไม่ไหวแน่
แซนด้าเอาออกกันไปหมดแล้วเราอีกแล้วเราอีกแล้วใช่ไหมงานนี้
ใช่แกเธอไม่มีของไงเรามีของเยอะมาก
แซนด้า show yourself เฮ้ยไฟกระพริบแล้วมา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 แล้วกระพริบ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 แล้ว
โอ้โห อุ้ยมันมามันมามันมา
เปิดประตูได้
ลิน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 เออกูโดนฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันอ้าว
โดนแดกกูถ่ายรูป
อ้าว
กูถ่ายรูปเลย
คนเรียกไม่เจอ คนเรียกไม่เจอคนอยู่ข้างนอกโดนบีบคอ
มัน
สวยสวย
โอ้โหแล้วดูท่าตายแล้วดูท่าตายได้อย่างแบบ มึงอยู่ไหน
เราจะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮะอีเซล่าอีเซล่ามึงอยู่ไหน
จะหลบ น้ แน่
อีเนอะ
แต่มันเร็วมากเลยนะ
เร็วมากเลยเร็วเร็วจริงอันนี้เร็วจริง
เร็ว
เร็วมากเร็วมาก
คุณฟ้าไปสู้กับมันในร่างผีเลยครับทั้งนั้นผีปะทะ
ไม่
เรามีผีฟ้าเป็นคนคุ้มครองแล้วไปละ
ไม่
คือตอนแรกผมแบบเฮ้ยผมโดนแน่ๆเลย ลงไปมาอ้าว
หรือว่ามันเล็งผู้หญิงจริงๆวะ
อันนั้นผมมั่วนะ
เขาม่วง
ไม่
ไอ้เหี้ย
แล้วคือกูก็โดนไง อย่างวะ
เทเลอร์
ไอตัวไหนที่มันเร็วๆมั่งไม่ Phantom ก็ Mare
คือมันเร็วมากเลยนะลินตามหลังพี่ตามหลังลินไปติดๆอ่ะพี่โดนกระซวกไส้ไปดิ
เออ รอบนี้หนีไม่ทันแน่ๆแสดงว่าเร็ว
Phantom เหรอ
นี่
โอ้ยไม่ไหวแล้วเด้อกลัวมาก
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวไหนขี้อายด้วย
ๆกลัวกลัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ขี้อายอะ วิ่งมาใส่เลย
มันตอบสนองเฉพาะกับคนเดียว
ไม่น่าจะพี่ ไม่น่าจะขี้อายถ้าเกิดขี้อายคงไม่แดกหัวขนาดนี้นะคะ
เปล่าวะ
เออแบนชีเป็นไปได้เพราะว่าแบนชีดุนะ
แต่บัญชีมีเฟซ
ไม่อยู่ที่กู
เอาจริงคือแบนชีดุ
ไม่อยู่ที่กูอะไร
แต่ว่ามันเป็น freezing กับ Ghost Orb มันก็จะมีแค่
อ๋อมัน เรามี Ghost Orb ด้วยเหรอ
Phantom กับเมลี เมลีแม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 แล้วก็
รถออฟ หรือเปล่าแบรีอะไรพี่
แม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 
เดี๋ยวนะสรุปเรามี Ghost Orb ไหมครับ
มี
มีมันมี Ghost Orb
โอเค
เดี๋ยวขอไปคุย
อ๋องั้นไม่มี Banshee เดี๋ยวถ้ามี Ghost Orb
เดี๋ยวนะ
ใช่ไม่มี Banshee
กินยา
Phantom ใน Yurei
คือแบบ
ห้องไฟ
ถึงกับขั้นดมยาดมแล้วอะแบบบ้าเลย
อยู่ตรงโน้นแหละ
น่ากลัว
อุ้ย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 
อันนี้ตอบว่าอะไร
บอกไม่อยู่
แม่นะทุกคน
ซื้อข้าว
ไม่ไม่อันสุดท้ายนี่ต้องตอบว่าอะไร
มันตอบอะ Spirit Box อะ
Spirit Box ใช่ไหม
ก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยปิดไฟ
น่ากลัว
คุยได้กลับบ้านเลย
แล้วก็คือปล่อยศพเรานอนไว้อย่างนี้
กับผี
ทุกคนไม่รอเราด้วยเหรอเราไม่อยากอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคน
ใช่ครับผม
ศพ แรก ไปแล้ว
ศพแรกผ่านไป
80
โอเค180 ดอลลาร์
โอ้ยทำไมเราได้30เองอะเราตายเพราะเราตายเหรอ
เดี๋ยวได้ตอบไหมครับเมื่อกี้ตอนจบ
ตอบตอบตอบ
ตอบแม่ใช่ปะ
ใช่ตอบมา
หรือว่ามันต้องขึ้นรถก่อน
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยว
เป็นผีอะ ลอยกลับบ้านเองนะ